ทีนี้ก็มาถึงคำว่ากรวดน้ำ คือกิริยาที่เอาน้ำมากรวด เมื่อทำบุญทำทานอย่างที่เห็นกันอยู่ ที่มาของคำคำนี้ ก็ต้องถือว่าเป็นเรื่องโบรมโบราณ ในภาในประเทศไทยในภาษาไทยเรียกว่ากรวดน้ำ ซึ่งเข้าใจว่าคงจะได้ ต้นตอมาจาก การ หลั่งน้ำทักษิโณทก ในประเทศอินเดีย ในประเทศอินเดียมีการหลั่งทักษิโณทกทักษิโณทกแปลว่าน้ำเพื่อทักษิณา ทักษิณานี่ คำนี้แปลว่าเบื้องขวา คือถูกต้อง หลั่งน้ำ เพื่อทักษิณา ก็เป็นการหลั่งเมื่อมีการกระทำที่ถูกต้อง เพื่ออุทิศส่วนกุศลที่เป็นการกระทำอย่างถูกต้องนั่น แก่ผู้อื่นแก่สัตว์อื่นให้ทั่วไปในโลก แล้วการกระทำนั้นก็พลอยชื่อว่า ทักษิณาไปด้วย อีกชั้นหนึ่ง คือเมื่อทำบุญก็เรียกว่าทักษิณา กรรมที่เป็นทักษิณาหรือ กรรมที่ถูกต้องอยู่แล้ว ท่านทำบุญแล้วก็มีการกรวดน้ำแก่สัตว์ทั้งหลายอื่นอีกแม้อันนี้ก็ควรเรียกว่าทักษิณาได้อีกครั้งหนึ่ง ในภาษา บาลีหรือว่าประเพณีในประเทศอินเดียมีอยู่อย่างนั้นเรียกว่าหลั่งน้ำทักษิณา ที่ในภาษาไทยเรียกว่ากรวดน้ำ คงจะหมายถึงก็ว่ารดน้ำลงไปในดิน มันเป็นเรื่อง รดลงไปในกรวดในทรายในดินก็ได้จึงได้เรียกว่ากรวดน้ำ อันนี้เป็นเรื่องสันนิษฐาน ถ้าดูลักษณะอันนี้แล้วจะเห็นได้ว่าเป็นเรื่องทางศีลธรรมที่เป็นชั้นรากฐานของทางฝ่ายตะวันออกเรา ประเทศจีนก็ดีประเทศอินเดียก็ดีเป็นประเทศเก่าแก่มีพิธีเกี่ยวกับการ รดน้ำหลั่งน้ำกรวดน้ำหรือว่า อย่างใดอย่างหนึ่งที่เกี่ยวกับน้ำ ในพิธี ที่เกี่ยวกับ ผู้ที่ตายไปแล้วจะใช้น้ำธรรมดาหรือใช้น้ำสุราหรือน้ำอะไรก็แล้วแต่ว่ามันเป็นเรื่อง ของบุคคลพวกนั้น แต่มันเป็นเรื่องทางศีลธรรมที่จะต้องกระทำเพื่อแสดง คุณธรรมอันสำคัญอันหนึ่งคือ ความกตัญญูกตเวที เพราะฉะนั้นจึงถือว่าการกรวดน้ำนี้เป็นสัญลักษณ์แห่งความรักบ้าง ความอาลัยอาวรณ์บ้างความกตัญญูกตเวทีบ้างและการแผ่เมตตาออกไป อย่างไม่มีประมาณ ทีนี้รดลงไปในแผ่นดิน ถือแผ่นดินทั้ง เป็นเครื่องรองรับก็หมายความว่าแผ่นดินหมายถึงสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเป็นเครื่องรองรับ เมื่อ มีความรักในบุคคลผู้ล่วงลับไปแล้วก็กรวดน้ำอาลัยอาวรณ์ก็กรวดน้ำกตัญญูก็กรวดน้ำแผ่เมตตาแก่สรรพสัตว์ก็กรวดน้ำ อย่างที่ มีมีมีความหมายอย่างที่พระท่านสวดเมื่อมีการอนุโมทนาทานว่ายะถาวาริวหาปูราปริปูเรนติสากรัง เมื่อน้ำตกมาจากฟ้าลงไปบนที่ดอนแล้วไหลไปที่ลาดลุ่มตามลำดับตามลำดับเต็มไปตามลำดับตามลำดับกระทั่ง ว่าไอ้ หลุมน้อยๆเต็มแล้วก็ไอ้ร่องน้อยๆเต็มแล้วก็ลำห้วยเต็มลำธารเต็มคลองเต็มแม่น้ำเต็มปากอ่าวเต็มทะเลเต็มเต็มไปหมดทั้งมหาสมุทร ให้ทำในใจอย่างนั้นในการกรวดน้ำ เดี๋ยวนี้ก็มีความหมายพิเศษอยู่ส่วนหนึ่งที่เรียกว่าการกรวดน้ำนี่ให้กรวดให้แม้กระทั่งศัตรู ที่เขามักจะเรียกกันว่าเจ้ากรรมนายเวรคือคนที่จองล้างจองเวรหรือมันติดเวรกันมาแต่ชาติไหนก็ไม่รู้ ก็จะเปลื้องออกไปได้ด้วยการกรวดน้ำแผ่เมตตาแก่ เจ้ากรรมนายเวร ฉะนั้นนับว่าการกรวดน้ำนี่ดีมากมีประโยชน์มากดีสำหรับที่เราจะอยู่กันในโลกนี้โดยความไม่มีเวร เป็นรากฐานของศีลธรรม และเป็นเครื่องสนับสนุนทางศีลธรรมอย่างยิ่งประการหนึ่งด้วย